สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์บรรทองครับตอนนี้พามาดูแปลงมันสำปะหลังครับประมาณ 35 ไร่นะครับตอนนี้มันสำปะหลังก็อายุประมาณ 3 เดือนกว่าแล้วนะครับที่เราเห็นอยู่นี้เป็นพันธุ์น้องแบมเรียกว่าปลูกในช่วงแล้งมากไม่มีระบบหยดน้ำนะครับแล้วก็ไม่มีฝนด้วยแต่มันสำปะหลังก็ลงหัวได้ดีมากๆครับต้นสมบูรณ์ใบสวยงามแตกยอดนะครับจะเห็นว่าต้นเนี่ยไม่สูงเลยเตี้ยมากแต่ดูความสมบูรณ์ครับของหัวมาเรียบร้อยแล้วครับนะครับเรียกได้ว่าอย่างนี้ผลผลิตเป็นที่น่าพึงพอใจแน่นอนสำหรับแปลงนี้รู้ไหมเจ้าของคือใคร อาจารย์นัทเองครับอาจารย์นัทได้มาเช่าที่ 35 ไร่ในเขตจังหวัดหนองคายนะครับแล้วก็ให้ทีมงานนะครับได้ดูแลการเตรียมดินการปลูกแล้วก็แนะนำใช้ตามสูตรที่อาจารย์นัทบอกเป๊ะๆแปลงนี้อาจารย์นัทใช้ปุ๋ยรองพื้นไปแค่ 1 กระสอบครับผมนะครับแล้วก็ฉีดพ่นกลุ่มผลิตภัณฑ์โฟทีของเรา 4 ครั้งครับเป็นอย่างที่เห็นเลย 3 เดือนกว่าลงหัวดกหัวใหญ่และยาวแน่นอนครับเดี๋ยวมาติดตามกันครับว่ามันสำปะหลังแปลงนี้ของอาจารย์นัทเองจะได้ผลผลิตสักเท่าไหร่และมีต้นทุนที่ใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่อย่าลืมติดตามกันนะครับ